สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของใหม่ของเซเว่นนะครับ ก็มีชื่อว่าพายฝรั่งเศสคัสตาร์ดครีมครับ ส่วนราคาเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบเก้า บาทครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีครีมอยู่ข้างบน มีสตรอเบอรี่หนึ่งชิ้นครับหนึ่งชิ้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ ส่วนประกอบก็จะมีไส้คัสตาร์ด ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สตรอเบอรี่ ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แป้งสาลี วิปครีมคัสตาร์ด เนยผสม น้ำตาลเกลือนิดหน่อย ส่วนการผนึกนี้ก็ค่อนข้างยาก แกะยาก แต่ก็ไม่ยากมาก แกะออกมาแล้วก็สองข้าง แตะสติกเกอร์ไว้ นี่ พอเปิดมาก็ประมาณนี้ครับ สวยงาม เด้เรียบร้อยนะครับ น่ากินเนาะ แต่ว่า สามสิบเก้า บาทก็ตกชิ้นละประมาณ สิบสาม ครับ ครีมก็เหมือนจะเป็นพวกวิปครีมธรรมดาครับ ส่วนเนื้อก็จะ อืม ออกแข็งๆเป็นพายหน่อย ตรงกลางก็จะเป็นพวกแยมสตรอเบอรี่ แล้วก็มีพวกเหมือนคัสตาร์ด ประมาณนั้น อ้าว อืม มันก็เฉยๆนะ ก็ สามสิบเก้า บาทก็แพงไปนิดนึง แต่ก็ ก็อร่อยอยู่ แต่ก็มันจะ มันจะออกเป็นกลิ่นแบบ พูดไม่ถูกอะ กลิ่นเนยๆแบบ ถ้าใครเคยกินพายเซเว่นอ่ะจะรู้ว่ากลิ่นมันประมาณเนี้ย ก็คือกลิ่นเดิมเลยอ่ะ อืม ไม่รู้เนยจริงไหมเนาะ กลิ่นเนยแบบเนี้ย แต่ก็ไม่รู้อ่ะ ก็พอได้อ่ะ พอกินเล่นๆได้แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าชอบกินพายแบบเซเว่นปกติก็น่าจะชอบหมดแล้ว ครับ สวัสดีครับ